นาคีหนีมาเกิด ลิขิตเป็นปลัดอำเภอวัยกลางคน ได้มาประจำอยู่ที่อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคอีสานติดกับริมแม่น้ำโขง ชาวบ้านให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ด้วยความที่เขามีชื่อจริงว่าลิขิต ชื่อเล่น ขิด ทำให้ชาวบ้านมักเรียกเขาว่าปลัดขิด แม้อาจจะดูติดตลกไปบ้าง แต่ปลัดขิดก็ไม่ถือสาเพราะตัวเขาเองเป็นคนสบายสบาย ทำให้ชาวบ้านรักใคร่เอ็นดู เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงานแล้วปลัดลิขิตได้มายืนชมความสวยงามที่ริมแม่น้ำโขง บริเวณนั้นมีศาลปู่พญานาคตั้งอยู่ แต่ที่น่าสะดุดตาคือหญิงสาวคนหนึ่งอายุน่าจะน้อยกว่าเขาประมาณสิบกว่าปี เธอเอวบางร่างน้อยแต่งองค์ทรงเครื่อง กำลังร่ายรำหน้าศาลปู่พญานาคด้วยท่วงท่าที่งดงาม เขาตกตะลึงอย่างมาก เพราะเธอคนนี้หน้าตาสวยผิวพรรณดีไม่เหมือนกับคนทั่วไป เขามีความรู้สึกคุ้นหน้าหญิงสาวมาก แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า หญิงคนนี้เอง ที่เขาฝันเห็นเธออยู่บ่อยครั้ง แต่ในความฝันนั้น เธอไม่ใช่คน แต่เป็นนางนาคี เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจรำแก้บนแล้วสาวงามก็ขอตัวกลับบ้าน โดยมีพ่อของเธอขับรถมอเตอร์ไซค์มารับ ระหว่างนั้นลิขิตสังเกตว่ามีบางอย่างหล่นลงมาจากตัวของเธอ เขาวิ่งไปดู พบเป็นกระเป๋าสตางค์มีบัตรประชาชนและที่อยู่บอกไว้ชัดเจน เธอมีชื่อว่า วารี ปลัดลิขิตได้ตามเธอไปที่บ้านในทันที เพื่อเอากระเป๋าสตางค์ไปคืน เอ่อ คือผมเก็บมันได้ที่แถวหน้าศาลปู่พญานาคเลยตั้งใจเอามาคืนคุณน่ะ
ตายจริง นี่ฉันทำกระเป๋าสตางค์หล่นตอนไหนเนี่ย ทำไมถึงไม่รู้ตัวเลย ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เสียเวลานำมาคืนให้
นี่คงเป็นท่านปลัดคนใหม่สินะ ใช่ครับผมปลัดลิขิตหรือเรียกปลัดขิดก็ได้ครับ วารีกับพ่อต่างก็อมยิ้มที่ได้ยินชื่อเล่นของเขา มันฟังดูเผินๆคล้ายคลึงกับเครื่องรางบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขากลับชอบใจอีกด้วย หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เมื่อปลัดลิขิตลงพื้นที่เพื่อทำงาน ก็มักจะพบกับวารีอยู่เสมอ เพราะเธอมีอาชีพเป็นนางรำตามงานบวงสรวงต่างๆ เธอจะรับจ้างรำบวงสรวงหรือรำแก้บน โดยเฉพาะที่ศาลปู่พญานาคแห่งนี้ จะมีคนจ้างเธออยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากมีคนบนบานศาลกล่าวแล้วได้พรตามที่ปรารถนา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปอย่างช้าๆจนรู้ตัวว่าต่างก็มีใจให้แก่กันและกัน จึงเริ่มศึกษาดูใจกัน ค่ำคืนวันพระใหญ่ ปลัดลิขิตได้มาหาเธอที่บ้านเพียงแค่อยากจะเห็นหน้า เพราะเขามัวแต่ทำงานไปราชการ จึงไม่ได้เจอเธอมาหลายวันแล้ว แต่วารีก็ไม่ยอมลงมาหาเขาสักที เขาจึงแกล้งทำเป็นโดนแมลงกัดร้องโอดโอยเสียงดัง วารีตกใจมาก รีบวิ่งลงมาดู แต่เธอก็ไม่ลืมเอาผ้าขาวม้าโพกศีรษะและใบหน้าเพื่อปิดบังเอาไว้ เมื่อเธอรู้ว่าปลัดแกล้งจึงเกิดอาการงอนเล็กน้อย
นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้แล้วคุณจะลงมาหาผมเหรอ แล้วนี่คุณจะปิดหน้าปิดตาทำไมกันน่ะ ผมไม่เห็นหน้าคุณแล้วไม่สบายใจเลย วารีหลบสายตาแสดงอาการตกใจ เมื่อเขาทักท้วงออกมาอย่างนั้น แล้วอยู่ๆก็เกิดกระแสลมพัดมาอย่างแรง ทำให้ผ้าขาวม้าที่ปิดบังใบหน้าปลิวออก เผยให้เห็นหน้าเห็นตาของเธอที่ดูแปลกประหลาด ตามผิวหน้ามีเกล็ดคล้ายเกล็ดงูขึ้นเต็มไปหมด ดวงตาเป็นสีแดง ลิ้นของเธอแลบออกมาเป็นสีแดงจัด เธออ้าปากอยู่ตลอดเวลาเพราะความร้อนภายในร่างกาย ปลัดลิขิตสะดุ้งทันที แทบไม่อยากเชื่อสายตาของตนเอง เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ วารีรีบวิ่งขึ้นบ้านเพราะความอับอาย ปลัดลิขิตกำลังจะตามไป แต่แล้วพ่อของวารีที่เพิ่งกลับมาจากการหาปลามาเจอเหตุการณ์เข้าพอดีจึงห้ามเอาไว้ คุณตกใจใช่ไหมที่เห็นวารีมันเป็นอย่างนั้น เอ่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับวารีกันครับพ่อ ผมงงไปหมดแล้ว พ่อของวารีเล่าให้ปลัดฟังว่า วารีจะมีอาการอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด เมื่อถึงวันพระใหญ่เธอจะตัวร้อนปากร้อนมีเกล็ดขึ้นตามใบหน้าและลำตัว วารีเล่าให้ผู้เป็นพ่อฟังว่าเธอมักจะฝันตลอดว่าตัวเธอเป็นนางนาคีอยู่ใต้ลำโขง มีคู่รักซึ่งเป็นพญานาคด้วยกัน แต่คู่รักของนางนาคีครบอายุไขในภพภูมิพญานาคแล้วจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำให้นางเศร้าใจมากที่ต้องพรากจากคนรัก จึงอยากจะตามหาคู่รักมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย หากแต่ศีลของนางนาคีนั้นไม่เสมอกันกับคู่รัก เนื่องจากนางมักจะทำผิดศีลอยู่บ่อยๆ นางจึงต้องใช้ชีวิตเป็นนาคีอยู่เมืองบาดาลไปก่อน โดยทำหน้าที่เป็นนางรำ รำถวายต่อองค์ปู่พญานาค นางนาคีไม่ได้มีความสุขเลยเพราะคิดถึงคู่ของตน จึงหนีออกมาจากเมืองบาดาลเพื่อจะไปเกิดในท้องของคนที่มาขอพรที่ศาลปู่พญานาค แต่ในครั้งแรกปู่พญานาครู้ทัน จึงสั่งให้นางนาคีลั่นสัจจะวาจาว่าจะไม่หนีไปอีก หากทำอีกก็ขอให้พิษนาคีที่มีอยู่ในกายของเธอติดตามตัวเธอไปทุกภพชาติ โดยพิษนาคีนั้นจะเผาไหม้ร่างกายให้เธอเจ็บป่วยมีอายุไขที่สั้น อยู่ได้ไม่เกินยี่สิบห้าปีในเมืองมนุษย์ นาคีผู้ดื้อรั้นไม่ได้แยแสต่อสัจจะวาจา เพราะนางจ้องจะหนีมาเกิดอยู่แล้ว โชคชะตาเข้าข้างนาง ในวันที่ปู่พญานาคไปจำศีลในถ้ำ มีหญิงสาวชาวบ้านมาขอลูกที่ศาลปู่พญานาค นางนาคีได้ยินเข้าพอดีจึงถือโอกาสหนีออกไปจากเมืองบาดาล แล้วจำแลงกายเป็นดวงแก้วเล็กๆพุ่งเข้าใส่ในครรภ์ของหญิงชาวบ้าน หลังจากนั้นไม่นานหญิงชาวบ้านก็ได้ตั้งครรภ์จนกระทั่งคลอดลูกสาว แล้วเธอก็ได้ตายในทันที ปลัดลิขิตเข้าใจความรู้สึกของนางนาคีเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับตัวเขาที่เข้าใจความรู้สึกตนเอง เพราะเขาก็เคยฝันเช่นเดียวกันว่า ชาติก่อนเคยเป็นพญานาคและมีคู่เป็นนางนาคีที่หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับวารี เมื่อเห็นเธอครั้งแรกจึงเกิดความเสน่หาขึ้นมาทันที หากแต่ตอนนี้ปลัดลิขิตเกิดความทุกข์ใจแทนวารี เพราะเขา ไม่รู้จะช่วยเธออย่างไรให้พ้นจากเคราะห์กรรม ส่วนพ่อของวารีได้แต่บอกให้ปลัดลิขิตตัดใจจากลูกสาวของเขา เพราะอีกเพียงไม่กี่เดือนวารีก็จะมีอายุครบยี่สิบห้าปีแล้ว และในวันนั้นเธอก็จะจากโลกใบนี้ไป ปลัดลิขิต จึงทำทุกวิถีทางเพื่อต่ออายุไขให้กับเธอ ทั้งบวชถือศีลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเธอแต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่ดีขึ้น เขาทำได้แค่ปลอบใจเธอเท่านั้น
คุณรู้เรื่องจากพ่อทั้งหมดแล้ว นี่คุณไม่รังเกียจฉันเลยเหรอ ที่ฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ผมไม่เคยรู้สึกรังเกียจคุณเลย
แล้วคุณเชื่อไหม ว่าฉันเป็นนาคีตามคุณมาเกิด แม้ว่าฉันจะได้พบคุณตามความตั้งใจในชาติที่แล้ว แต่ก็น่าเสียดาย ที่มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยเหลือเกิน
ถึงชาติก่อนผมกับคุณจะเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่ชาตินี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้มาเจอกันตามบุญที่ได้ทำร่วมกันมา ผมจะขอดูแลคุณไม่ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ปลัดลิขิตผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ได้ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ทั้งสองได้อยู่ดูแลกันเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น วารีก็มีอาการป่วยอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในค่ำคืนวันพระใหญ่ เกล็ดงูตามเนื้อตัวของเธอ ได้เพิ่มขึ้นจำนวนมาก ความร้อนจากพิษนาคีที่ติดตามตัวเธอมา มันทำให้เธอร้อนกายมากจนแทบจะละลาย เธอนอนหายใจรวยรินในอ้อมกอดของเขา
วันนี้ เป็นวันครบรอบอายุ ยี่สิบห้า ปีของฉันพอดี เป็นวันที่ฉันเกิด และเป็นวันที่ฉัน จะต้องตาย
คุณต้องไม่เป็นอะไรนะวารีผมจะพาคุณไปหาหมอ
อย่าเสียเวลาเลย ไม่มีทางที่ใคร จะรักษาฉันได้ มีแต่เพียงการชดใช้กรรมเท่านั้น แต่ฉันก็ดีใจ ที่ตามคุณจนพบ และได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
แม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆผมก็ดีใจที่ได้ดูแลคุณ วารีใกล้จะหมดลมหายใจแล้วอยู่ๆลูกแก้วสีใสลูกเล็กๆก็ลอยออกมาจากปากของวารี เธอได้มอบลูกแก้วดวงนั้นไว้ให้กับสามี
แก้วดวงนี้ เป็นแก้วนาคี ที่ฉันเคยบำเพ็ญมา ในภพชาติก่อน มันจะปรากฏต่อเมื่อฉัน กำลังจะเปลี่ยนภพภูมิ คุณดูสิ ดวงแก้วของฉัน ไม่ได้เปล่งแสงสว่างสวยงาม เหมือนแก้วของนาคีตนอื่น เพราะศีลของฉันไม่บริสุทธิ์ แต่ฉันก็ตั้งใจ มอบให้คุณดูต่างหน้า ถ้าคุณต้องการพบฉันเมื่อไหร่ ให้คุณอธิษฐาน แล้วฉัน จะมาหาคุณ
ปลัดลิขิต รับดวงแก้วนาคีไว้ด้วยความโศกเศร้า จากนั้นร่างของวารีก็หมดลมหายใจ หลังจากเผาร่างของวารีแล้วปลัดลิขิตก็ยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ แม้ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม เขามายืนดูน้ำโขงบริเวณศาลปู่พญานาคเพราะคิดถึงเธอมาก จึงได้อธิษฐานกับลูกแก้วเพื่อให้ได้เจอหน้าเธออีกสักครั้ง เพียงสิ้นคำอธิษฐาน ร่างของนางนาคีก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำโขง แม้จะเป็นกายหยาบ ที่มีลักษณะเป็นงูใหญ่มีหงอนก็ตาม แต่เขาก็จำได้ดีว่าเธอคือวารีที่เขารัก แม้ว่าวันนี้เธอจะกลับไปเกิดในเมืองบาดาลเหมือนเดิมแล้วก็ตาม แต่ตัวเขาก็จะรอในภพชาติใดชาติหนึ่งที่ทั้งสองจะมีศีลเสมอกัน ในชาตินั้นทั้งคู่ก็จะครองรักกันได้นานกว่านี้ ถ้าคุณเป็นปลัดลิขิตจะทำเช่นไรกับเหตุการณ์นี้ และคุณ เชื่อหรือไม่ว่าพญานาคนั้นมีจริง เรื่องนี้สอนใจอะไรคุณบ้าง มา Comment เล่าสู่กันฟังได้นะครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ